ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผม อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะแอดจะพา เอฟ ซี ไปจีบสาวลาวกับพ่อแหล่คนนอนนากันนะครับ อ่ะพ่อแหล่คนนอนนา ลาวพัฒนาของวัน ก็ของวันที่อ่ะวันนี้วันที่ นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับพี่น้อง ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอ่ะพี่น้องที่วันนี้วันที่แปด วันที่ยี่สิบเก้ากันพี่น้องที่ครับผม วันจันทร์นะครับวันจันทร์ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ อ่ะ วันจันทร์ที่ยี่ ยี่สิบเก้านะครับผม ยี่สิบเก้าพค นะครับหกหกกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนาด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม โอ้ยหมึกเหี่ยวพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซี หมึกเหี่ยเต็มมือเลยพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องหมึกเหี่ยเต็มมือเลย อ่ะลาวพัฒนา นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เติมหลายโพดพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ลาวพัฒนา ของ พ่อแหล่นะครับผม พ่อแหล่คนนอนนาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะพ่อแหล่คนนอนนากันนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ก่อนพี่น้องจะไปเบิ่ง เมื่อวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับอ่าวัน วันจันทร์ที่จะถึงนะครับ ให้มาดูหลักฐานย้อนหลังของวัน อ่าวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา พี่น้อง เอฟ ซี คงจะได้เห็นได้ชมกันในคลิป กันนะครับผม แล้วก็สรุปกันนะครับ อ้าวพ่อแหล่คนนอนนาให้วิ่งรูดบนล่างหนึ่งกับหกนะครับ หนึ่งกับหก อ่านะครับเข้าที่หกกันนะครับผม เข้าที่หกบนตรงๆพี่น้องที่เขาผม ติดดาวให้นะครับผม เข้าที่หกบนนะครับ หวยออก นะครับข้างบน หกเจ็ดนะครับข้างล่างสี่หกนะครับพี่น้องซี่ ก็เข้าที่สี่หกหกสี่พี่น้องซี่ครับผม นี่ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูคลิปก็ อ่ะไปกลับก็คงจะโชคหมานโชคดีกันส่วน อ่าจับคู่นะไม่เข้ากันนะครับผมเข้า ที่หกสี่นะนี้ติดหนึ่งไม่เข้านะครับผม นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมาแตกเลขวิ่งหกบน จับคู่หกสี่ อ่าเข้าล่างเข้าตัวกลับพี่น้อง เอฟ ซี เอานะครับผมมาเบิ่งกันต่องวด นะครับ งวดวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าพี่น้อง เอฟ ซี วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้า นะครับ พ่อแลนะครับพ่อแล ให้วิ่งรูดนะครับ อ่าวิ่งรูด อ่าวิ่งรูดบน บนล่างนะครับ นะ วิ่งรูดบนล่างกันนะครับ วิ่งรูดบนล่างนะครับ ของพ่อแลให้วิ่งกันที่นะครับ วิ่งกันที่ห้ากับหนึ่งนะครับผม ห้ากับหนึ่งกันนะครับ นะครับให้วิ่งห้ากับหนึ่ง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี กันครับผม วิ่งห้ากับหนึ่งนะครับ พ่อแหล่คนนอนนาให้เด่นที่หนึ่ง นะครับเด่นที่หนึ่งกันนะครับ เด่นที่หนึ่ง รองห้าหรือ เอฟ ซี ชอบห้าก็เอาห้าชอบหนึ่งก็หนึ่ง รูดห้าไปได้พี่น้องซี่ครับผมรูดหนึ่งไปได้กันพี่น้องอะ ใครชอบวิ่งชอบรูดกัน นะครับห้ากับหนึ่ง นะครับสองตัวนี้เด่นให้ที่หนึ่งกันนะครับ เอาทีนี้มาดูกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กันนะครับว่า เอาจับคู่ครับผม บนล่างเด้อพี่น้อง
เอาไปแส่
ห้าแปดนะครับ ห้าแปด ห้าหก นะครับห้าแปดกับห้าหก นะครับ แล้วก็ห้าสี่ นะครับ ห้าสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเห็นกันไหมครับผม ห้าแปดห้าสี่อ่าห้าแปดห้าหกห้าสี่ นะครับ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มาดูกันต่อนะครับ มาเบิ่งกันต่อ นะครับผม เอามาหนึ่งนะครับ อ่าจับคู่ให้ก็หนึ่งหก นะครับหนึ่งหก หนึ่ง ห้านะครับ แล้วก็ หนึ่งแปดครับผม หนึ่งห้าอาจจะมาด้วยกันครับผมแต่มาหนึ่งห้าไม่ใช่ห้าหนึ่ง นะครับพี่น้องอ่ะกอดคอกันมาได้ นะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ส่วนตัวเน้นนะครับ แอดจะเน้นให้ที่ หนึ่งหกกับหนึ่งแปดนะครับผม <coughs> เน้นให้สองคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะถ้าชอบก็เอาครับผมแคปหน้าจอไว้ นะครับแคปหน้าจอไว้ กับ ลาวพัฒนาวันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้า นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับ อ่าซึ่ง วันงวดที่ผ่านมา พ่อแหล่แตก วิ่งหกเข้า หกบนนะครับตรงๆจับคู่หกสี่ออกสี่หกกันพี่น้องนะครับ ของพ่อแหล่กันแตกกันนะครับพี่น้องเมื่อวันที่ยี่สิบหกวันศุกร์ที่ผ่านมา พ่อแหล่แตกนะครับทั้งเลขวิ่งเลขจับคู่กันนะครับนี้ก็ถือว่าแตกเหมือนกัน พี่น้องบางท่านเอาไปกลับนะครับพี่น้องอ่ะไม่มากครับผม งวดนี้ พ่อแหล่ให้วิ่งห้ากับหนึ่งเด่นที่หนึ่งจับคู่ห้าแปดห้าหกห้าสี่ อ่าหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งแปดเน้นที่หนึ่งหกกับหนึ่งแปดพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะ แคปหน้าจอไว้เอาไปพิจารณาวิเคราะห์ดูถ้าชอบก็เอา ไม่ชอบก็ผ่านเท่านั้นพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางกันด้วยพี่น้อง เอฟ ซี กับลาวพัฒนากันครับผม ของพ่อแหล่คนนอนนา